เอ้าสวัสดีน้องสายัญ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยหมดยัง
ครับ
หมดเรียบร้อยหมดยัง
อะไรนะ
เสร็จหมดยัง
ยังเลย
เหลืออะไร
เหลือ จัดเก็บตรงนู้นตรงนี้หน่อยฮะ
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม พบกับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ กลับมาเช่นเคยครับผม มาชมรถเกี่ยวน้องยันหน่อย น้องยันส.เจริญพัฒนา เดี๋ยวมาดู ทำอะไร คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว อ๋อ นี่ใช่ไหม สูตร
ไม่รู้จะคือไหม <laughs> ไม่รู้จะคือไหมดูก่อน
ฮะ อ๋อ
ลองดูก่อน
ไม่รู้ว่าจะคือไหม <laughs> มันไม่ใช่สปริงใช่ไหม
ครับ
แล้วมันมีตัวยืดไหมล่ะ
มันก็ขึ้นลงตามคอเลยครับ
อ๋อ มันขึ้นลงมัน ไม่คลายใช่ไหม
ครับ
อ๋อ มันจะไม่หย่อนบ่
หย่อนนะพี่
ยกขึ้นยกลงก็ปกติ
ลง ครับ
อืม
ดัดอันนี้หน่อย
โอ้นี่แบบนี้ ตัวนี้
ต้องลองดูก่อน
เออเพิ่งเคยเห็นเว้ย
ลองทำแปลกๆดู
เอาทำแปลกๆดู
ทำฝา
อ๋อนี่ทำฝาแล้ว
ครับ หม้อน้ำกับพี่วีระแกให้เอามาใส่
เหรอ
ครับ
ของแกใช่ไหม
ครับของแก
อ๋อ
เอาไปซ่อมเปลี่ยน ข้างไง
เสียวีระนี่นะ
ครับ
เอามาให้ฟรีๆเลย ฮะ
ไม่รู้แกน่าจะจ่ายเงินแกแล้ว แกให้เอามาลองใส่ดูก่อน
อ๋อลองใช้ดูก่อนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ลองใช้งานเกี่ยวดูก่อน ชุดปากนี่เรียบร้อยหมดแล้วมั้ง
ครับ ไล่แต้ม ข้างล่าง
อืม เอาก็ เอาเป็นว่าเรียบร้อยแล้วแหละ ที่เหลือก็ เก็บรายละเอียด หนวดกุ้งนี่ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ยัง
ยังใช้ได้อยู่นะ ดูไปก็ เหมือนรถใหม่นะ
<laughs> แล้วดูระบบลมเหมือนกับมัน ไม่ปั่นหรือยังไง
ตัวลมใช่ไหม
ครับตัวลม
ซื้อตัวแยกเลย แยกหม้อลมถูกๆอ่ะตัวหม้อลมที่เป็นหม้อลมเล็กๆอ่ะ ไอ้ตัวนี้ใช้ตัวปั๊มลมจากเครื่องบ่
ครับ
โอ้ ใช้ตัวปั๊มลมจากเครื่อง รถเกี่ยวเสร็จแล้วครับผม ทีนี้มันเป็นยังไงระบบยิงลม
รอแต่ไอ้ดูระบบลมก่อนว่าปั๊มมันเสียหรือเปล่า
ไอ้ตัวนี้นะ
ครับ ถอดไปทำมันนั้น
ถอดปั๊มไปทำยัง
<laughs> ถอดปั๊มไปไอ้ซื้อน็อตมาใส่ ให้ลงกลึงทำน็อต
เอาแล้ว เวลาปั่นเครื่องแรงดันลมขึ้นไหม
ตอนติดก็มันก็เสียงหน่อยๆแต่เหมือนกับมันปั๊มช้าหรือยังไง
ในหม้อของ หม้อน้ำของศิวิระ
อ๋ออันนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ มันทำให้คาสีเลย
<laughs> ย่า อันนี้ เอามาก็คือไม่รั่วไม่อะไรเลย
มันรั่วอยู่รูหนึ่ง
รูหนึ่ง
รูข้างในแล้วก็ไอ้แถวนี้ก็น่าจะรั่ว
มันเป็นหม้อของอะไรของไมโครบ่
ของรถเกี่ยวแค่นี้แหละ ของเก่านี่
แต่ยังรั่วอยู่ใช่ไหม
หายแล้วพี่
หายแล้วแก้แล้วใช่ไหม
แก้แล้วไปซ่อมมัว
อ๋อ ก็ดีกว่าตัวเก่ามั้ง
ครับ
ตอนนี้ระบบยิงลมแล้วมันพอยิงได้ไหม
ตอนนี้นะพี่ อย่างเลยพี่ยังไม่ทันได้ลองลมเลย
อ๋อลมยังไม่ลอง
ครับทันได้ลอง
โอ้ ตาแดงเลยเป็นไรเชื่อมเหรอ
เชื่อม <laughs> ทำไอ้ใต้นั่น
ฮะ
เชื่อม ไม่ได้ใส่แว่น
โอ้ <laughs> สายัน แล้วมีใครมาติดต่อเกี่ยวยัง
ของลุงต่อยแกก็มาแล้วของน้าตอนนี้แกก็ว่าวันเสาร์หน้า
วันเสาร์หน้า
ครับ
แล้วเร็วๆนี้จะได้เกี่ยวของใครก่อน
ของตะเรินก็อีกประมาณ3 วัน
วันไหนจะได้เกี่ยว
3 วัน
อีก3 วันใช่ไหม
ครับ
<laughs> ช่วงล่างก็ถอดยัง
ยังเลยว่าจะถอดคืนนี้ ทำแต่ไอ้นี่เสร็จก็ ถอดช่วงล่าง
แล้วทำตั้งแต่เช้าถึงกี่ทุ่มอ่ะ
เช้าแล้วแต่บางวันถ้างานมันทำดึกไม่ได้ก็ไม่ได้ทำอย่างนี้มันทำดึกได้ ถอด โซ่แล้วก็ ถอดแค่น็อตนี่พอแล้ว
โอ้ไม่เหนื่อยบ่ ผมว่าเหนื่อยนะ
ครับ
คนเป็นรถเกี่ยวเนี่ย ใครว่าสบายผมว่าไม่ใช่หรอก สู้คนถ่ายคลิปไม่ได้ จริงไหม
ครับ
<laughs> เอาพูดจริงๆนะ คนที่เขา อยู่กับรถเกี่ยวอ่ะเขาโอ้ยมันต้องเช็คมันต้อง
ต้องออกแบบ
ถ้ามันไปเกิดว่าพังอยู่กลางหล่มกลางนากลางน้ำเนี่ยต้องมุดต้องอะไรนะ
นั่น
ยิ่งถ้าจมด้วยเนี่ยโอ้ย คนที่สบายก็คือ คนถ่ายคลิป <laughs> เอาแต่ว่าไม่มีคนถ่ายคลิปก็ FC ก็คงไม่ได้ชมนะ
ครับนั่น
เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปให้ดูครับ แล้ว เสียงคอหายยัง
เสียงคอผม
ล็อก
ใส่ตัวคลายแล้วมันก็เงียบ
ใส่ตัวคลายนะ
ครับอันนี้สายพานผม
อ๋อมันจะมีสายพานยึดไว้เหรอ
ครับ ล็อกไว้มันก็เลยเงียบ
ปกตินะดังเนาะ
ครับ มันก็เลยไม่หมุน
ครั้งคลิปก่อนหน้าโน้นนี่ สตาร์ทไปนี่โอ้ ดังลั่นเลย ส.เจริญพัฒนาเห็น YouTube หลายช่องเขามาถ่ายมานะ เอาสภาพโดยรวมก็ประมาณนี้เลยครับ รถเกี่ยวสายัน แต่ก่อนตัวนี้เป็นของไทยเจริญใช่ไหม
ตอนรถกระสอบไทยเจริญ
รถกระสอบตั้งแต่รถกระสอบเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เรามาใส่อุ้มก็แปลงด้วย
โอ้รถกระสอบนี่สภาพเนาะ
ครับ
รถกระสอบนี่ซื้อมือหนึ่งไหม
มือสอง
ซื้อมือสองมาอีก
ครับ
โอ้ ตั้งแต่รถกระสอบ <laughs> ตอนไอ้สายันเกิดนี่รถพ่อมีรถเกี่ยวยัง
มีแล้ว แต่จำความได้แล้ว
แล้วก็ไปกับรถนั่นแหละ
<laughs>
โอ้ตั้งแต่สมัยรองกระสอบเนาะ
ครับ
พอรองกระสอบเสร็จก็มาทำอุ้ม มาดัดแปลงทำเป็นอุ้ม สภาพก็ไม่ใช่แบบนี้หรอกเนาะ
<laughs> สภาพเหล็กล้วนๆเลย
ฮะ สภาพนี่เหล็กล้วนๆครับ
ครับ
พวกชุดตู้ชุดอะไรนี่เหล็กล้วนๆเลยมั้งเนาะ
ครับเหล็กมันจะมีฝาครอบเหล็กที่เป็นเหล็ก
อืม
ส่วนไอ้ตัวข้างหลังก็เป็นเหล็กบ้างแล้วก็หลังคาก็เป็น
อืม เลดมันดีอย่างเนาะมัน ไม่ขึ้นสนิมเนาะ
ครับ
แต่เลด
แต่ถ้าเกิดเศษพวกนั้นมันเศษรอยเจียอะไรมันตกใส่ก็ขึ้นนะ
เนาะ
ครับขึ้น
อืม
แล้วแต่ราคาเลทด้วยถ้าราคาเลทดีก็ไม่เท่าไหร่
เออถ้าไปเจอเลดมันมีเกรดด้วยใช่ไหมเลด
ครับ
อืม
ถ้าเกรดดีก็ไม่ขึ้น
เกรดดีก็ไม่ขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันผมว่าน่าจะไม่ขึ้นนะ
เออ
ถ้าไม่ค่อยดีก็ขึ้น
เอาเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงกันอีกนิดหน่อยเพราะว่าครั้งก่อนนั้นนี่สายพานดังเหลือเกิน เดี๋ยวให้น้องยันได้สตาร์ทฟังเสียงไม่ต้องขยับหรอก
เดี๋ยวผมเจียนู่นนะไหม
ฮะ
เจียนู่นให้หน่อย
เจียร์ไหน
เจียไอตัวเหล็กข้างๆตรงนั้นครับผมจะได้
เจียร์ก่อนใช่ไหม
ครับเจียข้างใน
เอาเดี๋ยวให้น้องยันเช็คก่อน เดี๋ยวได้ฟังเสียง
มันยกคอไม่ค่อยได้สูงมัน
อืม
อะไรก็ข้องใจหรือเปล่าว่าพับไม่ได้
นี่ครับ หน้าแบคคูล่าไหนเจียร์ตรงไหนเจียร์
เจียมุมทาง
อ๋อโอ้ใส่ไฟแล้วเนาะ
ครับ
เอาไฟมาใส่แล้วครับ
แต่หลอดยังไม่ทันได้ใส่
ไฟซื้อมาเท่าไหร่
1,500
1,500แล้วเบาะ
เบาะ2,500
2,500ทุกอย่างต้องใช้เงินนะ เอาใบไม้ไปซื้อไม่ได้นะครับ ก็ ไปแล้วน้องยันเจียก่อน ยอมรับน้องจริงๆครับผม ทำคนเดียวไปงี้แหละ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้ไปเร่งรีบอะไร
เรื่อยๆเจ้าของนาเขามาดูหลายรอบ
เออ <laughs> เจ้าของนาก็มาโอ้ยข้าวสุกแล้ว
ครับ ของญาติพี่น้องเจ้าของ
เดี๋ยว ขึ้นไปดู ข้างบนก่อน เดี๋ยวเรา จะขึ้นมาดูมี FC เขาฝากถามว่าอะไรนะ
<laughs> ก็ว่าคิดว่าจะพับอุ้มไม่ได้
อ๋อ เขาคิดว่าพับอุ้มไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูครับ
ครับขึ้น
เอา นี่บนตู้ครับ
หนูตายแน่ๆนอน
เออ แล้วมันพับได้ไหม
ได้เลยพี่ถอดน็อตตรงนู้นก็ดึงออกแล้ว
อื
น็อตตรงนี้
ม
นี่ขาค้ำ
อ๋อนั่นน็อตนั่นใช่ไหม
ครับ
ถอดน็อตก็พับได้
มันเป็นแบบสวมเลย
ฮะ
แบบสวม
แบบสวมเลย
ครับ
สวมตรงไหน
ก็เราถอดน็อตนี้แล้วถอดน็อตนั้นก็ดึงออกเลย
โอ
มันเป็นแค่หน้าเป็นจับไปเฉย
้ หน้าแป้นจับเป็นหน้าแป้นจับเนาะ
ครับ ครับ
พอเวลาเราเกี่ยวก็ต้องถอดยกขึ้น
ครับ
ยกขึ้นไหม
แล้วก็เวลานั้นเราเวลาเราเกี่ยวเสร็จแล้วก็ถอดน็อตตรงนี้แล้วก็ถอดน็อตนั้นก็ดึงออกมันก็ออกเลย
อันนี้มันก็ต้องมีรูปิดใช่ไหมนี่ ไอ้รูตัวเนี้ย
มันก็แค่นี้เลย
แค่นี้บอก
ครับ
เดี๋ยวข้าวเยอะเดี๋ยว <laughs> ดีครับภายในถังเก็บข้าว2.5 ตัน ได้ไหม
ไม่รู้
ประมาณ2.5 ตันแล้วสูตรนี้
ถึง
นี่เอา ประมาณนี้แหละครับผมอยากเห็น อันนี้แต้มเองใช่ไหมนี่
ครับแต้มเอง
เอา
ท่อในกระมวลเองต่อจน
นี่นะ
ครับ
อันนี้ก็ม้วนเองอีก
ครับ
เป็นเลดบ่
ครับนี่ 1.5 นี้
อ๋อ 1.5 โอ้ม้วนเป็นด้วย
ตัวกั้น
ตรงนี้เหรอ
ครับดูก่อน
ตัวกันไว้
ครับ
ไม่ให้ข้าว ออกบ่
ครับ เหล็กมันบาง <laughs> เชื่อมยาก
คอยกได้สุดแล้วเนาะ
ครับชนต้องตัด เขี่ยตายที่คางมันออก
ไฟมาแล้ว ระบบ
อันนี้ไม่รู้ผมต่อไงไอ้วัดรอบน่าจะต้องสั่งมาหรือเปล่า
ทำไมมันไหม้เหรอ
มันไม่ติดนะรอบไม่ขึ้นแต่ผมนี่มันก็
เหรอ
แต่ว่าเวลาติดเครื่องมันไม่ นั่น
อ๋อมันมีปุ่มนั่นด้วยเหรอ
ครับ
นั่นปุ่มอะไร
ปุ่มเปิด
พอกลางคืนมันก็จะเป็นไฟสว่างใช่ไหม
ครับ
ระบบไฟนี่ใครเดินเองนี่
โอ้เดินเองนะ
เดินเอง
<laughs> ท่านได้เดินเสร็จเลย
แล้วพวกกราวพวกอะไรยังไงกราวสองเส้นเลยไหม
ครับ
รถเกี่ยวโดยมากเขาจะไม่ให้ต่อกราวเข้า อันนี้กราวเข้าเหล็กไหม
เข้าเหล็กเลยทั้งคันเลย
แต่รถเกษตรเนี่ยเขาจะ
สายคู่
สายคู่เลย ไม่รู้เขายังไงนะ มันป้องกันพวกไฟฟ้าอะไรหรือเปล่า มันป้องกันฟ้าผ่าหรือเปล่า ชุด ไทเทเลยนี่ อันนี้สั่งมาบ่
ครับ
เดินแล้ว
ครับเลยเก็บสี
เดินสาย control เรียบร้อยอันนี้อะไรเนี่ย
คันเร่ง
ขอคันเร่ง
ครับ
อันนี้ก็ตัวเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายขวา อันนั้นก็ ยกปากขึ้นลง พร้อม ระบบยิงลม โอ้ดีเว้ยเห็นหลายคนก็ทำมันนะ
ดี ใช้กันเยอะ <laughs> พอแต่ให้ลมมีเนาะ
พอจะมีลมอ่ะ ถ้าไม่งั้นหาซื้อไอ้ปั๊มลมตัวเล็กมาใส่เลยใส่สายพานปั่นเอา ระบบสายพาน เราพาเนาะ ไปนู่น สายพาน3เส้น
แต่ก่อนมันใส่สปริง
แต่ก่อนมันจะเป็นสปริงเนาะ
<laughs> ครับผมก็เลยลองทำดูมันจะดีไหม <laughs> เกี่ยวข้าวเสร็จนี่ขายแล้ว
เอา คันนี้ถ้ามีคนขอซื้อขาย
ครับเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน
อ๋อเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน
ครับ
เอ้าจะขายก็ต้องติดต่อผมนะ
<laughs>
อ๋อเกี่ยวข้าวเสร็จขายเลย
ครับขาย
ก็ถ้าไม่มีใครซื้อก็เกี่ยวต่ออีก
ครับ
แล้วจะขายจะซื้อใหม่ไหมไงหรือไง
ขายก็ประกอบใหม่เลย
จะต่อใหม่
ครับ
จะต่อขึ้นคันใหม่เลย
ครับ ต่อขึ้นอีกก็ขายอีก
อย่างนั้นแหละเนาะ
<laughs> ครับ
เป็นช่างก็ต้องงั้นแหละ ก็ไปเก็บไว้หรอก
ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว <laughs> ก็อยู่แค่นี้นะก็ทำแค่นี้อยู่บ้าน
เกี่ยวข้าวเสร็จก็ต่อขึ้นใหม่อีกคันเลย
ครับ
นี่ครับ เอาสรุปแล้วคันนี้ ขายเหมือนกันนะแต่ต้องรอเกี่ยวข้าวดูกันนี้เสร็จก่อนนะครับ
ครับ
เอาครับผม เกี่ยวข้าวเสร็จขาย ราคาค่อยว่ากัน เอาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวฟังเสียงเทอร์โบก่อน โอเคครับผม
แตรเปิดติดไหม น่าจะไม่มีลม
ได้ฟัง เสียงเครื่องระบบ ของเครื่องรถเกี่ยวคันนี้แล้วก็ โอเคครับผม เอาเกี่ยวข้าวเสร็จขายครับ ไอ้ที่ขายไม่ใช่ว่าอะไรครับผม จะนำเงินในส่วนนั้นมาต่อยอด คันใหม่ครับผม คันใหม่ก็จะ ขึ้นตั้งแต่ช่วงล่างไปเลยครับผมช่วงล่างยันตู้เลยครับ สร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองเลยนะครับผม แต่แบรนด์ก็มีอยู่แล้วครับผมส.เจริญพัฒนานิว 2021 แต่ปีหน้านี่ถ้าขายได้ก็จะ ทำมาอีกคันหนึ่งเนาะ ก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ เบอร์โทรของเสี่ยนุ้ยเลยครับผม หรือว่าจะมัดจำไว้ปีหน้า <laughs> เดี๋ยวจะสรุปราคาก่อนครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบครับว่าขายเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้นี่ได้ ของใหม่เลยเนาะ ของเก่าเฉพาะชุดโครงสร้างนะ
ครับ
แต่ว่าพวกตู้พวกอะไรนี่ใหม่เลย ใหม่ เครื่อง J2
เมื่อกี้แรงที่ถึง235
ประมาณนั้น
นะ
แล้วก็ตัวเดินได้ของ200ด้วย
ทดเฟืองใหม่ <laughs> ครับทดแล้ว
ทดแล้วเหรอ ทดแล้ว เอาอีกกี่วัน ได้เกี่ยว
<laughs> ก็ว่าเจ้าของนาว่า3 วันนะ3 วัน
3 วัน 3 วันนะยังไงต้องโทรเรียกให้ได้นะถ้าจะไปเกี่ยวอ่ะ
ครับผม <laughs>
ถ้าแอบไปเกี่ยวนี่ไม่ได้นะ FC
เดี๋ยวซิงกันนะ
FC งอนเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวเพราะว่า FC ติดตามอยู่ครับรถ
ครับ
น้องสายัน เอาสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณFC พี่น้องที่ติดตาม ผลงานของน้องอยู่ครับผมปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่
ครับ
จะทำคันใหม่ขึ้นมาแต่ต้องขายคันนี้ให้ได้ก่อนนะ
ช่วยกันซื้อกัน
เอาช่วยกันซื้อหน่อยช่วยกันซื้อใครสนใจช่วยกันซื้อ
<laughs>
ราคาเดี๋ยว เอา FC ว่าราคาไหนพอที่จะให้น้องได้ไปทำคันใหม่ก็คอมเมนต์กันด้วยเนาะ
ครับผม
ให้ลองว่ามาหน่อยว่าคันนี้นี่จบประมาณเท่าไหร่ ก็ยังไงก็อย่าต่ำมากครับ ขอให้ได้ไปต่อยอดต่อนะครับ เอาไปต่อยอดในการทำผลงานรถของตัวเองเลย ไม่ต้องไปให้เขาว่ารถผสมรถอะไร เราลองทำขึ้นมาเองเลยอ่ะ ตั้งแต่ช่วงล่างมาเนาะ
ครับผม
พอตอนนี้มันยังเป็นชุดโครงสร้างของพวกไทยเจริญอะไรอยู่ ทีนี้แหละปีหน้าครับ ถ้าขายได้ก็จะรังสรรค์ผลงานขึ้นมาเลยครับ แบรนด์ ส.เจริญพัฒนา นำโดยเสี่ยยัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ